สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวงก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน สวัสดีครับอาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์ ยินดีต้อนรับแล้วก็รับใช้ท่านผู้ชมในดวงธุรกิจการงานการค้าที่ channel นี้นะครับ เอ่อราศีมังกรในปักษ์ที่สองของเดือนมกราคมนี้ ก็ถือว่ามีข่าวดีนะครับเป็นข่าวดีที่ เราก็ดีใจกับชาวราศีมังกรด้วยนะครับ อันดับแรกก็คือปักษ์ที่สองนะครับ องค์พระสุริยเทพย้ายมาสู่ราศีมังกรจริงๆ ตั้งแต่วันที่สิบห้ามกราคม นะครับก็องค์ดวงอาทิตย์หรือสุริยเทพ เข้าราศีมังกร ถ้าท่านผู้ชมสนใจเรื่องดวงก็คงจะรู้ดีว่า ในตลอดช่วงระยะเวลาหนึ่งปี องค์พระสุริยเทพจะมาอยู่กับเรา แค่เดือนเดียวครับสามสิบวัน ก็คือสิบห้ามกราคมไปจนถึงประมาณสิบสี่กุมภาพันธ์นะครับ องค์พระสุริยเทพเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ เป็นเทพเจ้าแห่งแสงสว่างเป็นเทพเจ้าที่ควบคุมอาชีพการงานโดยเฉพาะ การที่ท่านมาอยู่ที่ราศีมังกร ก็เป็นของที่ยุติธรรมครับเพราะทุกๆราศีจะได้เจอหน้าพระสุริยเทพในช่วงระยะเวลาใกล้ๆกันคนละหนึ่งครั้งในหนึ่งปีนะครับคิวตอนนี้ก็เป็นของพวกเราราศีมังกร แต่ความดีงามแบบนี้ไม่เอามาพยากรณ์ครับมันเด็กๆไป อันที่พิเศษคืออย่างนี้ครับ องค์แสงสว่างคือพระสุริยเทพเข้าสู่ราศีมังกรเต็มที่เต็มกำลัง ผมถามหาว่า ในขณะที่แสงสว่างอยู่กับเรา ความมืดอยู่ที่ไหนครับ ปรากฏว่าถ้าคำถามเป็นอย่างนี้ความมืดอยู่ที่ไหนก็ต้องไปตามหาดูว่า พระราหูเทพสถิตอยู่ราศีไหนครับ ปรากฏว่าราศีมีนเป็นที่ตั้งของพระราหูเทพ เมื่อราศีมีนเป็นที่ตั้งของพระราหูเทพ โดยพลังงานของอาณาจักรแห่งความมืด พวกเราชาวราศีมังกรนี้อยู่ในตำแหน่งชื่อเสียงครับ อยู่ในตำแหน่ง Third House สหัสชบวะอยู่ในตำแหน่งที่จะมีคนรู้จักเยอะแยะมากมายไปหมด นี่คืออาณาจักรของความมืดนะครับคือพระราหูเป็นประธาน พอย้ายคำถามเปลี่ยนใหม่ไปถามองค์พระสุริยเทพว่า นะแล้วพระองค์เนี่ยนะครับ มองมองความมืดเป็นอย่างไรนะพระองค์ก็ ก็ยึดองค์พระสุริยเทพเป็นหลักแล้วนับไปหาพระราหูเทพครับ ปรากฏว่าพระราหูเทพก็ไปยืนอยู่ในตำแหน่ง Third House เหมือนกัน เมื่อพระราหูเทพอยู่ตำแหน่ง Third House สหัสชาภวะ ก็หมายความว่า ราศีมังกรเป็นราศีเดียวที่กำลังจะดังเปรี้ยงๆเลยครับเป็นชาวราศีที่กำลังจะ มีเพื่อนเยอะ มีโอกาสเป็นที่รู้จักมาก ค้าขายอะไรในวงการก็คือเป็นแนวหน้าแถวหน้า ดังกันได้เลยครับ นี้ความดังเนี่ยความเป็นที่รู้จักเนี่ยนะ หากว่าเราทำดี ก็เป็นที่รู้จักในทางดีนะครับสินค้าดีบริการดีลูกค้าแน่นนะครับถ้าเป็นร้านอาหารทำอร่อย ก็มีแต่ลูกค้าเนี่ยมานั่ง รอจองคิวจองโต๊ะกันที่จะรับประทานนะครับ ถ้าเป็นความชั่วล่ะนะ เราทำชั่วเยอะๆในลักษณะดวงเนี่ยเขาก็บอกว่าดังเหมือนกัน ทำชั่วก็ดังนะครับ นะมีข่าวเสียๆคนรู้จักทั้งประเทศ นะมีข่าวในเรื่องที่มันชั่วๆได้ไปออกทีวีหรือถูกแชร์กันทั้งประเทศได้เลยชาวราศีมังกร ตอนนี้ทำอะไรนี่โลกรู้หมดเลย นะทั้งดีและชั่วนะครับ ถ้าทำดีคุณก็ได้รับผลบุญผลกุศลไป คุณก็ได้รับผลดีงามใช้ชั่วชีวิต ถ้าทำชั่วนะ ก็ได้รับบาปชั่วไปตามกฎกติกาที่เรียกว่ากฎแห่งกรรมเนาะ ดาวราหูจะอยู่ในตำแหน่งราศีมีนปีครึ่งโดยประมาณ สุริยเทพจะมาอยู่ที่ตำแหน่งราศีมังกรตอนนี้ก็คือ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะอยู่ในตำแหน่งดังสุดๆอันนี้คือรอบนี้นะครับ ผมฉายภาพไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ สุริยเทพจะเข้าราศีมังกรอีกครั้งหนึ่งแล้วดาวราหูกลางกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะไปที่อื่น นั่นหมายความว่าชาวราศีมังกรตั้งใจฟัง คุณมีโอกาสดังเป็นที่รู้จักในวงการสองครั้ง คือครั้งนี้ ในปักษ์ที่สองของเดือนมกราคมนี้ กับอีกทีก็คือมกราคมหน้าเพราะอะไรครับเพราะพระราหูยืนช่วยคุณอยู่ การจะเก็บเกี่ยวชื่อเสียงอย่างนี้ทำอย่างไรถึงจะคุ้มพักสักครู่ครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า หกสิบ สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ ครับกลับมาแล้วนะครับ ทำยังไงดีให้ชื่อเสียงหรือการเป็นที่รู้จักกลายเป็นเงินใช้ กลายเป็นความยั่งยืนได้ อันนี้ต้องปรึกษาดาวดวงหนึ่งที่เกี่ยวกับสตังค์ครับ ผมไปหาดูว่าจักรวาลเนี่ยดาวพระศุกร์นะขุนคลังคนเก็บเงินอยู่ที่ไหน ดาวพระศุกร์ท่านสถิตอยู่ราศีพิจิกก่อนหน้านี้ ในวันที่สิบเก้ามกราโดยพลังยี่สิบสองมกราโดยสมบูรณ์ท่านย้ายมาที่ราศีธนู เมื่อพระศุกร์ย้ายมาที่ราศีธนู อาจารย์มงกุฎได้รับข้อมูลจากดวงดาวฟากฟ้าเรียบร้อย ยิ่งย้ายเข้ามาในกลุ่มดาวมูละด้วย มูละนักษัตรากลุ่มพระแม่เทวีมูละ ยิ่งได้ข้อมูลชัดเลย เพราะเราเรียนมานานมากเรื่องพวกนี้ เรารู้เลยว่า เมื่อพระศุกร์เทพแห่งการเงินอยู่ในตำแหน่งที่สิบสองของดวงอาทิตย์ของสุริยเทพ แปลว่าหมดเวลา สิ้นสุด ยากจน ไม่เหลือ คนที่จะดังได้ในช่วงนี้ คือคนที่ขายของราคาถูก ขายของราคาประหยัด ขายบริการที่คุ้มค่า ขายสิ่งใดๆก็ตามที่ ที่อะไรครับ ที่มันลดค่าใช้จ่ายของคุณลูกค้าลงได้ ชาวราศีมังกรจับงานประเภทนี้ จะมั่งคั่งร่ำรวยขายดิบขายดี มีชื่อเสียง ถ้าจับไปในทางชั่วทางไม่ดี ก็ดังเช่นกัน แต่ไปรับบาปรับเวรเอาเองตามกฎแห่งกรรม นะครับ เพราะฉะนั้น keyword ในปักษ์ที่สองของเดือนมกราคมนี้ งานใดที่ประหยัดสตังค์ งานใดที่ประหยัดนะความใช้จ่าย งานใดที่ประหยัดเงิน งานนั้นทำเถิด จะมีชื่อเสียงดังได้และมีโอกาสแค่สองครั้งเพราะพระราหูช่วย คือมกราคมนี้และมกราคมหกแปด นะครับ เห็นภาพอย่างนี้วางแผนกันได้แล้วนะครับ ผมบอกอย่างหนึ่งว่าทำอย่างไรให้คุณจะขายของราคาประหยัดราคาถูกๆได้ แหล่งซื้อของของคุณต้องเป็นแหล่งซื้อที่ราคาถูกมากๆนั่นเองครับ เราจะทำของขายปลายทางราคาถูก แหล่งซื้อราคาส่งของเราก็ต้องเป็นแหล่งซื้อถูก ราคาถูกราคาส่งที่ถูก ตัวเรามีกำลังทุนไม่เยอะ ให้รวมกลุ่มรวมแก๊งรวมทีม รวมสตังค์จากคนหลายๆกลุ่มหลายๆก้อน แล้วก็นำไปซื้อไปทำ โดยที่สัดส่วนหุ้นในกลุ่มนี้แก๊งนี้ในทีมธุรกิจคุณนี้ คุณต้องเป็นหุ้นใหญ่นะครับ ถ้าคุณไม่ใช่หุ้นใหญ่ดวงจะเปลี่ยนเป็นเนื้อหาอื่น ตามดวงของคนที่เป็นหุ้นใหญ่ทันทีนะครับ ถ้าจะเอาเรื่องราวที่เราคุยนี้เป็นหลักคุณต้องเป็นหุ้นใหญ่ แต่ว่ารวมกันรวมตังกันมาแล้วไปซื้อมาขายนะครับ สินค้าอยู่ในกลุ่มของเด็กเยาวชน อยู่ในกลุ่มของการศึกษาพวกนี้ไปได้ดี สินค้าที่อยู่ในกลุ่มของการบำรุงสุขภาพเพื่อการขับถ่าย เพื่อการขับถ่ายกลุ่มไฟเบอร์ กลุ่มยาถ่าย กลุ่มลดน้ำหนักที่เกิดจากเป็นผลลัพธ์จากการถ่ายพวกนี้นะครับ ดีมากนะตามเกณฑ์ดวงเลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับชาวราศีมังกร ถึงเวลาดังถึงเวลารวย นะถึงเวลาพบความสำเร็จ นะครับท่านใดที่เกิดช่วงระหว่างเนี้ยสิบห้ามกราถึงสิบสี่กุมภาก็สังกัดอยู่ราศีมังกรได้เวลาปังแล้วนะ มีโอกาสแค่ครั้งนี้กับมกราปีหน้าแค่นั้นแหละนะปีนี้กับปีหน้าหลังจากนั้นไม่ต้องคุยกันอีกสิบแปดปีค่อยมาคุยกันว่าจะดังเพราะนั้นเก็บเกี่ยวให้ทันในฤดูกาลนี้นะครับ เราจะเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าลงคุยกันลึกๆเนาะอยากรู้อะไร in detail ก็พิมพ์มาในคอมเมนต์นะครับ ไม่รู้จะพิมพ์อะไรก็ให้กำลังใจผมและทีมงานได้ พิมพ์ สิบเก้า สองหนึ่ง สี่สิบห้า นะพิมพ์ไว้ได้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งสั่นระฆังกันไว้เนาะสมาชิกใหม่ที่แวะมาก็ยินดีต้อนรับกดไว้ได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ลาไปก่อนชาวราศีมังกรขอให้ดังปังทุกคนครับสวัสดีครับ